ตอนนี้ตอนราวตี 5กำลังจะไปวิ่ง city run ครับ ไม่ได้ตื่นวิ่งอย่างนี้มานานมาก
ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเขาจะมีสถานที่แยกให้ว่าจะไปวิ่ง city run รอบเมืองที่ไหนบ้างนะครับจะมีให้เวลาทั้งหมด 3 ชั่วโมง กิจกรรมจะมีตั้งแต่ตี 5:30ถึง 2 ทุ่ม เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะไปวิ่งที่ไหนในเวลา 3 ชั่วโมง แล้วก็จะมี 40 จุดที่ checkpoint นะครับพอเราไปถึงจุด checkpoint นะครับมันก็จะมีบางจุดเนี่ยก็คือจะได้100 point หรือบางจุดถ้ามีคำถามเนี่ยเราก็เกิดตอบถูกก็จะได้300
วิ่งสี่แล้วจ้า
point เมื่อครบ 3,000 ก็จะได้เหรียญ1เหรียญแล้วก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นนะครับเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อยืดแล้วก็เสื้อกล้ามวิ่งนะครับ
แดดเริ่มมาแล้ว ตอนนี้วิ่งไปได้ประมาณ เข้าสู่ 5 โลแล้ว โอ้ 5 โลแม่งเป็นการวิ่งเกือบชั่วโมงมาก เพราะว่าหยุดหยุดเดินเดินหานู่นหานี่หานั่น วิ่งเลยด้วย วิ่งแบบเหมือนอยู่คนละฝั่งถนนอะไรเงี้ย ต้องอ้อมกลับไป <laughs> มันไม่แท็กเฉยเลย ตอนนี้อยู่ตรงอุทยาน100 ปีกำลังจะ วิ่งไปหัวลำโพงแล้วเดี๋ยวตัดเข้าสีลม มีเวลาอีก ชั่วโมงครึ่งต้องเอาให้หมด ขออนุญาตพี่เท้า อยู่สีลมแล้ว ถ่ายรูปคู่กับกอซิลล่าดีกว่า <laughs> วิ่งต่อดีกว่า <laughs> เห็นแล้วเขิน โอ้โหตึกมหานครเสียเวลามาก หาจุดไม่เจอ นี่คือที่สะพานลอยตรงรถไฟฟ้า แล้วถึงจะเจอจุด mark ไว้ บางคนเขาก็ได้กันนะ แต่เราอะอยู่ตรงเนี้ย เราใช้ iPhone 12 Pro Max <laughs> ระบบสัญญาณของ True นะ ไม่รู้เป็นไร แต่เราวิ่งครบ 3,000 แล้ว ก็เดินชิวกลับไปสวนลุมแล้วจ้า ตอนนี้มีเวลาอีก 17 นาทีเพื่อที่จะ หยุดเวลาเพราะว่ามัน3 ชั่วโมง ตอนนี้วิ่งได้มา 16 กิโลแล้ว มากเลยวันนี้อากาศไม่ร้อนเหมือนฝนจะตก ตอนนี้ถึงจุดสุดท้ายแล้วครับ นี่หน้าสวนลุมวิ่งไป 17 โล สำหรับการวิ่ง city run จะเอา point อ่ะ จริงๆมันแค่ 16 แหละ แต่ว่าพอจังหวะช่วงเข้าที่สวนลุมอ่ะ มันมีจุดหนึ่งคือจุดข้างหลังเนี้ย มันวิ่งมา มันได้อีก100 point ก็เลยวิ่งมา จริงๆไม่ได้วิ่งอ่ะ มันเดินมาละ เริ่มเมื่อยเดินมานะฮะ ต้องรู้สึกขอบคุณตัวเองที่ เอาอุปกรณ์2อย่างนี้มาในการดำรงชีวิต ในช่วงวิ่งตอนนี้นะ อันแรกคือนี่ครับ นี่ ของ Six Pack นะครับ แล้วก็ เสื้อนี้ผมซื้อที่ Decathlon ประหลาดดี คือเหงื่อก็กองๆอยู่นะ แต่ไม่รู้สึกถึงความมีเหงื่อเลย กางเกงซิกแพคมีสลักชื่อด้วย ข้อดีของมันคือมันจะมีที่ กระเป๋าอยู่ในกางเกงด้วยเลย ด้านหลังผมก็ใส่มือถือด้านหน้าผมใส่ กุญแจรถกับสเปรย์แอลกอฮอล์ซึ่ง ปกติแล้วผมจะ มีเข็มขัดคาดอันหนึ่งแต่ว่าพอเราเลิกขี้เกียจพกเราก็เลยเห็นว่ามีกางเกงตัวนี้ออกมาก็บางตัวถ้าเราแบบกางเกงด้วยอ่ะแล้วก็วิ่งอ่ะบางทีกางเกงหลุดเราเคยเจอแล้ววิ่งไปแล้วกางเกงหลุดก็เลยเลิกใช้แต่พอเจอกางเกงเนี่ยโอ้ สวรรค์ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 9:30 แล้วแดดไม่มี แดดไม่ค่อยมีเหมือนฝนจะตกผมยาวด้วย แต่ผมดีเฟย์ ไปแล้วจ้ะ